ต้องบอกเลยว่าลิซ่านี่ใช้สายตาได้คุ้มมากเลยนะฮะ ถึงขั้นต้องใช้เทคนิคปากัววิ่งตามกันเลยทีเดียวนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะ ก็ออกมาให้ดูกันแล้วกับ Priceless นะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าฟินมากนะครับ คือเมื่อเช้าเนี่ยแอบเมาส์นิดนึง แอดเนี่ยติดภารกิจนะฮะ ไม่สามารถจะเปิดเสียงดูคลิปได้นะครับ แต่ว่าแอดเนี่ยก็แอบดูแบบว่าปิดเสียงไปแล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยตอนนี้แอดมีเวลาที่จะสามารถปลีกตัวออกมาได้แล้ว แอดก็เลยมานั่งดูแบบจอใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เปิดเสียงดังๆนะฮะ บอกเลยว่าโอ้โหทุกอย่างมัน perfect และดีงามมากๆฮะ คือตัว MV อ่ะสนุกมากเลยแอดชอบตั้งแต่ตอนปิดเสียงแล้ว คือลิซ่าใช้สายตาได้คุ้มมากนะฮะ ดวงตาของน้องนี่มองเข้าไปแล้วโอ้โหอ่อนละทวยนะฮะ ถึงขั้นเนี่ยอดัมเนี่ยต้องใช้เทคนิคปากัวนะฮะ สนุกมากครับวิ่งไล่ล่าตามกันเลยทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะฉากบูนะฮะโอ้โหใส่กันยับนะฮะ แต่เป็นการบูที่โรแมนติกนะครับทุกคน โอ้โหแอดชอบมากๆฮะ ดูแล้วแบบ ฟินมาก แต่ว่าฉากบูเนี่ยแอดอยากให้แบบ boost แสงเพิ่มหน่อยได้ไหม <laughs> ก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบ mood and tone ที่เขาต้องการสื่อออกมาแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าแบบสว่างนิดนึง <laughs> อยากเห็น detail เพิ่มอะไรแบบนี้อ่ะแอดก็ค่อนข้างจะโลภไม่รู้จักพอนะครับนะ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดครับแอดชอบมากๆครับผมถ้าใน part ของดนตรีแล้วก็องค์ประกอบของเนื้อเพลงนู่นนี่นั่นเนี่ยแอดรู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยนำเสนอเกี่ยวกับความรักที่มีคุณค่าจนมันประเมินไม่ได้อะเป็นการผสมผสานระหว่างเสียงร้องของอดัมเนาะแล้วก็ลิซ่าครับที่มันลงตัวมากๆคือโอ้โหลิซ่าคือเสียงนุ่มมากละมุนมากนะฮะแล้วก็มีการแบบเปลี่ยนแปลงทำนองจังหวะในช่วงต่างๆของเพลงด้วยนะเพื่อสร้าง mood และโทนสร้างอารมณ์ที่มันหลากหลายในเพลงนะครับแล้วก็ในส่วนของมิวสิกวิดีโอนะบอกเลยว่าสุดจัดสุดจริงนะครับเพราะว่า Priceless เนี่ยกำกับโดยคุณเอรินโมเรโนนะครับแล้วก็ถ่ายทำโดยคุณรัสฟาเซอร์นะฮะซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่โอ้โหฝีมือระดับพระกาฬเลยทีเดียวนะฮะนำเสนอลิซ่ากับคุณอดัมออกมาในมุมที่แบบโอ้โหเกินคาดหมายนะครับแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเล่นกับ mood กับโทนของอารมณ์ได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับซึ่งการร่วมงานครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันอะไรที่สุดยอดนะครับมันคือการเขาเรียกว่าโยงวัฒนธรรมเลยนะครับของทั้งฝั่งลิซ่าแล้วก็ฝั่งคุณอดัม Maroon 5นะฮะเอามารวมกันจนเป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็นำเสนอออกไปเพื่อขยายฐานขอบเขตของแฟนคลับของทั้งคู่นะฮะซึ่งทั้งคู่ก็ดังระดับโลกอยู่แล้วนะครับแอดว่าจะขยายไปก็จะขยายไปทำไมอ่ะก็ดังอยู่แล้ว <laughs> แอบแซวหน่อยนะครับเอาจริงๆทั้งโลกก็รู้จัก2คนนี้อยู่แล้วนะครับเนาะแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่สามารถที่จะขยายให้ไกลขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งแอดจะบอกเลยว่า Priceless เนี่ยเป็นผลงานที่โดดเด่นมากเลยนะครับทั้งด้านดนตรีทั้งด้านภาพลักษณ์นะฮะการผสมผสานเสียงร้องและสไตล์ของศิลปินทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหทำให้เพลงเนี่ยมีความหลากหลายมีมิตินะฮะแล้วก็น่าสนใจมากๆบอกเลยว่าเป็นการร่วมงานที่ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆทั่วโลกจริงๆนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าดีงามมากๆฮะ ซึ่งเพลง Priceless เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงความรักแบบซึ้งๆหวานๆทั่วไปนะครับ แต่การใช้คำว่า priceless เนี่ยมันเป็นการสะท้อนถึงคุณค่าทางจิตใจนะครับ ความทรงจำหรือว่าสายสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งจนไม่มีสิ่งของใดมาแบบเปลี่ยนกันได้อะไรแบบนี้นึกออกไหมฮะลิซ่าก็ร้องในท่อนที่มีเขาเรียกว่าน้ำหนักทางอารมณ์นะฮะ emotional เลยทีเดียวนะฮะเพื่อเน้นว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันอาจจะมีปัญหามีความเปราะบางนะฮะแต่ก็ยังมีความแบบมีความหมายมากพอที่จะยึดเหนี่ยวเอาไว้นะครับในขณะที่เสียงของคุณอดัมเนี่ยก็สื่อถึงความโหยหาและจริงใจนะครับทำให้โครงสร้างของเพลงเนี่ยมันแบบมันลึกซึ้งจริงๆนะฮะมันเปรียบเสมือนกับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจริงๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของ MV ก็ที่แอดพูดไปตะกี้ใช่ไหมครับคือถ้ามองกันลึกๆเนี่ยโอเคคุณเห็นหน้าต่างใช่ไหมฮะหน้าต่างเนี่ยมันหมายถึงขอบเขตของโลกภายในกับภายนอกนะฮะพวกเขาทั้งคู่เนี่ยทั้งอดัมและลิซ่าเนี่ยยืนอยู่ในพื้นที่ที่มันเงียบงันนะฮะแอดต้องพูดอย่างนี้เนาะแต่ก็ออกไปเผชิญโลกกว้างที่เต็มไปด้วยโอกาสและอันตรายอะไรแบบนี้ แล้วก็พูดถึงวิวยามค่ำคืนที่พูดไปตะกี้ใช่ไหมครับแน่นอนว่าวิวยามค่ำคืนเนี่ยมันก็เหมือนความโดดเดี่ยวในความวุ่นวายอ่ะแม้จะมีแสงสีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าคนสองคนเนี่ยอยู่ในมุมเงียบๆนะครับแล้วก็มันเหมือนกับการสื่อถึงความหมายของความรักในโลกที่สับสนอะไรแบบนั้นนะฮะการใช้โทนสีใน MV เนี่ยค่อนข้างจะเป็นโทนแบบเย็นๆนิดนึงเนาะสื่อถึงความเยือกเย็นแล้วก็ความหวานที่มันเขาเรียกว่าหวานแบบไม่ใช่หวานปกตินะครับทุกคนตาม MV เพลงเลยถ้าทุกคนสังเกตดีๆตอนที่ดู MV นะครับพอเปลี่ยนไปเป็นช็อตที่เป็นฉากบูธทั้งหลายแหล่เนี่ยจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของวิดีโอมันเปลี่ยนนะฮะมันเปลี่ยนไปเป็น cinematic นะฮะที่จะมีขอบบนขอบล่างใช่ไหมฮะทำให้อารมณ์เนี่ยมันเหมือนภาพยนตร์แบบสุดๆเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าให้สรุปกันแบบท้ายคลิปเลยนะฮะส่วนตัวคิดว่า Priceless เนี่ยคือบทกวีแห่งความรักที่ผ่านความจริงและความเจ็บปวดครับแต่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้นะฮะมีคุณค่ามากๆเกินกว่าจะหายไปในความวุ่นวายของโลกใบนี้ครับ เป็นยังไงฮะสรุปอย่างหล่อนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปสตรีมมิ่งกันเยอะๆนะฮะช่องทางไหนสะดวกก็เข้าไปช่องทางนั้นเลยนะฮะส่วนตัวแอดขอปักอยู่ที่ YouTube ก่อนเพราะว่ากำลังติดใจในส่วนของ MV นะฮะคงต้องซ้ำอีกหลายรอบสำหรับวันนี้ครับผมเจอกับแอดประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน